สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้จะมีเรื่องหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาตอบคำถามด้วย แล้วก็จะมีหลายเรื่องที่เป็น food for thought หมายถึงเป็นอาหารสมอง ให้ท่านผู้ชมฝึกวิธีการคิดเวลาที่มีปัญหาหรือเวลาที่มีคำถามเข้ามาว่า เฮ้ย เราควรจะคิดพิจารณาเรื่องราวแบบนี้อย่างไรนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเองด้วยเอาอันดับแรกก่อนเลยวันนี้เราจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วเราไปทำใบขับขี่มาใหม่นะคะ ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้ Real ไอ ดี Act นะไม่ได้ยังไม่ได้ Real ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี หรือใบขับขี่ใหม่ที่เป็นรูปดาว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะ เอ่อ enforce ในวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือเดือนหน้า อันนี้เป็นอันเก่า แต่ว่าอันใหม่เนี่ยก็คือเขา extend ไปอีก สอง ปีนะคะ ก็คือจะไป เขาเรียกว่าไปบังคับใช้อีกทีตอนเดือนพฤษภาคมของปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ยังคงขึ้นเครื่องบินได้ปกตินะคะ ทีนี้ถามว่าทำไมตัวเราถึงไม่ได้ เพราะว่าวันที่เราไปเนี่ย เราเตรียมพาสปอร์ตไป เราเตรียม Social Security ไป แต่ตอนออกจากบ้านดันลืมนะ ซึ่งจริงๆแล้วเราเตรียมไว้แล้วก็คือมันจะต้องมีที่อยู่นะคะ อาจจะเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟหรือบิลจากโรงพยาบาลหรือบิลจากธนาคารก็ได้ที่เป็นการโชว์ว่าคุณอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ว่าเราลืมหยิบไปนะ ก็คือเดินออกจากบ้านไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าฉันก็คงจะต้องทำใบขับขี่แบบธรรมดาให้คุณนะ ซึ่งก็จะได้แบบ ของรัฐที่เราอยู่เนี่ยจะได้แบบ สี่ ปีนะคะ ก็เสียค่าทำ สามสิบ เหรียญ แต่จะไม่ได้เป็นแบบรูปดาว เพราะว่าเราลืมเอาไอ้การยืนยันที่อยู่นั้นไป แต่ถามว่าในการขึ้นเครื่องบินยังขึ้นได้เป็นปกติที่เป็น domestic ใช่ไหมคะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ถามว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดถึงเวลา ถึงปี สองพันยี่สิบห้า เรายังไม่มี Real ไอ ดี เราจะทำยังไง ก็คือสามารถที่จะใช้หน้าพาสปอร์ตของคุณเดินทางได้เป็นปกติอยู่ดีนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวล เพราะตัวเราเราก็คงจะไม่ไปทำใหม่ เราคงไม่ไปเสีย สามสิบ ดอลลาร์ใหม่เพื่อจะไปทำอันนั้น เพราะอันนี้มันยังใช้ได้อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออีก สอง ปีข้างหน้า ถ้าเกิดมัน enact แล้วหรือว่าถ้ามัน enforce แล้วเนี่ย จริงๆมัน enact แล้วแต่ว่ามันยังไม่ enforce นะคะ ก็คือถ้ามันบังคับใช้แล้วในในเดือนพฤษภาปี ยี่สิบห้า เราก็จะใช้พาสปอร์ตแทนสำหรับเรื่องของการเดินทาง อันนี้ก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องของ Real ไอ ดี นะคะ ทีนี้มีน้องหลายคนบอกว่าเออพี่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสมัครใบเขียวนะ ไม่ว่าจะเป็นใบเขียวจากการแต่งงานหรือใบใบเขียวจากการทำงานนะคะ ไม่เห็นเขาเรียกสัมภาษณ์ใบเขียวเลย ปกติเขาจะเรียกสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้ทำไมไม่เห็นมีเพื่อนบางคนได้ใบเขียวเลยแบบไม่ต้องสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งประมาณ หก หรือ แปด เดือนที่แล้วเราเคยพูดไปใน YouTube แล้วว่า ยู เอส ซี เอส เขาเริ่มนะคะทำการ ให้ใบเขียวแบบที่ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วด้วยนะคะ ซึ่งมันก็ดีกับท่านผู้ชมที่ไม่ต้องไปสัมภาษณ์แล้วก็หลายคนได้ได้เลยนะคะ แล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็ก็ดีเพราะว่าเนื่องจากช่วงที่มันโควิดเนี่ยมัน backlog เยอะมาก เขาก็เลยทำการเขาเรียกว่า interview waiver นะคะ ก็คือไม่ต้องสัมภาษณ์ ซึ่งหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์ที่รู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ๆก็มาถึงบ้านเลยแล้วก็ไม่ต้องไปสัมภาษณ์นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับคนที่ไม่ต้องไปสัมภาษณ์ แต่มันก็ยังมีบางบางกลุ่มที่เขาก็เรียกสัมภาษณ์อยู่ดี ทีนี้มาถึงอีกอันนึงก็มีน้องผู้หญิงติดต่อถามมาจากฮาวายนะคะ เพราะเธออาศัยอยู่ที่รัฐฮาวาย แล้วก็บอกว่าจะทำเรื่องของการแปล มันก็จะมีการแปลใบเกิด ใบเปลี่ยนชื่อ ใบเปลี่ยนนามสกุล ใบมรณบัตรอะไรต่างๆที่เธอต้องแปล หลายๆคนต้องแปลนะ แล้วก็เพื่อส่งเรื่องเข้ามาทำใบเขียวทีนี้ล่ามที่เธอใช้แปลหรือว่านักแปลที่เธอใช้แปลเนี่ยบอกว่าเมื่อแปลเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องเอาเอกสารเนี่ยไปประทับตาที่กงสุล นะคะ ซึ่งเราเคยพูดไปตั้งนานแล้วว่า ยู เอส ซี ไอ เอส ไม่ได้มีกฎข้อนี้เลยนะคะ แล้วน้องอาศัยอยู่ที่ฮาวาย ดังนั้นเธอจะต้องบินมาถึงที่กงสุลที่ใกล้ที่สุดของฮาวายก็คือที่เอ่อลอสแองเจลิส แล้วเสียตังค์มาเพื่อสิ่งเนี้ยหรอ ทำไมอ่ะ น้องก็บอกว่าไม่รู้อ่ะพี่หนูเขียนมาถามพี่ก่อน เพราะว่าทางล่ามเนี่ยเขายืนยันว่าพอแปลเสร็จแล้วเนี่ยล่ามเซ็นเสร็จแล้วหนูต้องเอาไปให้กงสุลประทับตาอีกทีนึง ซึ่งเราก็บอกว่าอันนี้มันไม่ make sense อันที่หนึ่งก็คือ ยู เอส ซี ไอ เอส ไม่ได้มีกฎข้อนั้นนะคะ อันที่สองก็คือถ้ามันเป็นแบบนี้ทุกคนจะต้องบินมาในที่เดียวกัน จะต้องมานั่งเสียเงินเสียทองอีก มันไม่ make sense เลย แล้วบางประเทศไม่ได้มีสถานทูต แล้วก็ไม่ได้มีสถานกงสุลอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วคุณจะทำยังไง แปลว่าชีวิตคุณก็ดำเนินต่อไปไม่ได้ ที่สำคัญก็คือ คุณเคยอ่านบ้างหรือเปล่า อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่เอาไปให้ทางกงสุลประทับตานะคะ แล้วทางกงสุลเขาก็เขียนด้วยว่า กระทรวงการต่างประเทศไม่รับผิดชอบต่อการแปลที่ผิดพลาด อันนี้เขาประทับอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใครได้อ่านอ่านเข้าใจ ก็ถึงได้บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะให้เขาไปประทับตา เขาก็ประทับตาตามที่คุณร้องขอ แต่ถามว่าเขาเขียนแล้วว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบต่อการแปลที่ผิดพลาด นั่นหมายถึงคนที่รับผิดชอบก็คือคนที่แปลให้กับคุณนั่นเอง ดังนั้นเราถึงบอกว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปให้ทางกงสุลประทับตานะคะ อันนี้แต่ว่าใครใครเสียเงินก็ทำไป เราก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรกับทางกงสุลที่เขาจะเขียนอย่างนั้น เพราะเขาไม่ได้เป็นคนแปล เขาก็ต้องปกป้องตัวเขาเอง ซึ่งคนแปลนั่นคือคนที่จะต้องเป็นคนที่ รับผิดชอบต่อการแปลที่สำคัญก็คือเอกสารที่ส่งให้ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะก็จะต้องมีลายเซ็นของผู้แปล แล้วก็เขียนว่าคนแปลเนี่ยเขามีความสามารถในการแปลและมีความเข้าใจในภาษาเป็นอย่างดีโน่นนั่นนี่ซึ่งนักแปลที่เขาทำกันมานานเขาจะรู้ว่าเขาจะเขียนยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็น food for thought อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ล่ามคนนั้นหรือนักแปลคนนั้นเนี่ยมามาแบบบังคับหรือว่ามาบอกว่าน้องจะต้องเอาไปให้ ประทับตาเท่านั้นก็ต้องถามเขาไปว่าแล้วทุกคนต้องทำอย่างนี้เหมือนกันเหรอ กฎของ ยู เอส ซี ไอ เอส มีข้อไหนที่บอก แล้วถ้าประเทศไหนเขาไม่มีกงสุลหรือไม่มีสถานทูตคนคนนั้นจะต้องทำยังไง ก็ต้องถามล่ามกลับไปว่าแล้วเขาจะทำยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง มาถึงเรื่องราวของอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่โทรมาถาม เราจากรัฐโอเรกอนนะคะ เธอถามเรื่องราวของเราว่าคุณบีพี่แต่งงานมาแล้ว สาม ปีนะคะ จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้กรีนการ์ดใบแรกเลย เราก็บอกว่าอืมมันก็นานเนาะค่อนข้างจะนานนะคะ แต่ว่า คือเราก็เป็นคนที่ฟังหูไว้หูเวลาที่เราถามนะ ส่วนใหญ่เราก็จะถาม story เพราะเขาเล่าให้ฟังว่า พอยื่นเรื่องไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็ไปสัมภาษณ์ แล้วเสร็จแล้วก็สัมภาษณ์สองครั้งอะนะคะ เราก็เหรอ แล้วเขาก็ทางเขาบอกว่าทางทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขอเอกสารเพิ่มเติม แล้วจนกระทั่งสัมภาษณ์เสร็จจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ขอเอกสารเพิ่มเติมเสร็จก็ไม่เห็นมีอะไรก็เงียบหายไปก็ติดต่อกับทางทนาย ก็เขาเรียกว่าโทรติดตามทางศูนย์ ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยทุกๆ สาม เดือนเกี่ยวกับเรื่องของเราเขาก็ตอบมาว่า case pending case pending คำว่า case pending หมายถึงว่าอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ พี่ก็โทรตามโทรตามไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งล่าสุดทนายก็บอกว่าให้ไปติดต่อ Congress person เพื่อที่จะให้อ่าเข้าไปช่วยกระตุ้นเคสอะไรประมาณนี้ก็ก็หายเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โทรตามทุกๆ สาม เดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วพี่จะต้องทำยังไง เราก็ พี่เล่า story ให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า story ของพี่เป็นอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วอ่าเรื่องนี้ จริงๆแล้วเรื่องนี้เราจำวันเดือนปีที่เขาพูดไม่ได้แต่เอาเป็นว่าประมาณอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็คือยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติว่าเรื่องราวของเขาก็คือว่าเขาหย่า อันนี้เป็นการสมมุติวันนะ เพราะเราจำวันไม่ได้ เขาหย่าวันที่หนึ่งมกราคมที่เมืองไทย สมมุติเขาหย่าหนึ่งมกราคมที่เมืองไทย วันที่สองมกราคมเขาบินเข้าอเมริกาทันทีนะคะ แล้วก็ไปทำงานที่ร้านอาหาร สองเดือนหลังจากนั้นไปพบรักกับหนุ่มอเมริกัน ก็คือเดือนประมาณเดือนมีนา ประมาณเดือนพฤษภานะคะ ก็คืออีกสองเดือนถัดมาก็แต่งงาน แล้วก็ยื่นเรื่องประมาณเดือนมิถุนา ก็คือก่อนวีซ่าเขาหมด เพราะเขาได้หกเดือน ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะ เราก็ถามพี่เขาไปว่า อ่ะพี่ พี่ฟัง หนูรู้แล้ว หนูรู้คำตอบแล้ว แต่หนูไม่ตอบให้พี่คิดเอง ให้พี่ฟังให้ดีนะ สมมุติว่าเรื่องราวเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของพี่ แต่มันเป็นเรื่องของคนอื่น ที่หนูมาเล่าให้พี่ฟัง สมมุติว่าพี่ได้ยินมาว่ามีผู้หญิงไทยคนหนึ่งหย่ากับสามีหนึ่งมกรา สอง มกราบินเข้าอเมริกา มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเลยทันที นะคะ สอง เดือนหลังจากนั้น พบรักกับแฟน สอง เดือนหลังจากนั้นแต่งงานทันที แล้วก็เดือนถัดมายื่นเรื่องทันที ทุกอย่างเกิดขึ้นภายใน หก เดือน ทุกอย่างเกิดขึ้นภายใน หก เดือนเลยนะ พี่ฟังอีกทีหนึ่ง นะคะ เราก็ repeat ถ้าพี่ฟังเรื่องนี้แล้ว แล้วพี่เป็นเจ้าหน้าที่ พี่เชื่อไหม พี่เขาก็เงียบนะ แล้วเขาเงียบไปสองรอบ เขาไม่ตอบ เราบอกว่าหนูถามพี่เป็นรอบที่สาม เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่เรื่องพี่นะ เป็นเรื่องที่พี่ฟังคนอื่นเข้ามาอีกทีหนึ่งอะ พี่เชื่อหรือเปล่า เขาก็บอกว่า ห้าสิบห้าสิบ เราก็เลยบอกว่า แล้วนั่นคือคำตอบ ถามว่าอะไรคือคำตอบ ขนาดตัวพี่เอง พี่ยังให้น้ำหนักเรื่องนี้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ แล้วพี่เป็นเจ้าหน้าที่ มันก็คงจะเหมือนกันน่ะ มันก็ต้อง ห้าสิบห้าสิบ มันก็ต้อง เอามาเวทว่าแบบมันน่าเชื่อถือปะวะ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการโทรไปจิก โทรไปจิก โทรไปจิกทุกๆสามเดือนเนี่ย มันไม่ได้มีผลอะไร ถ้าหากว่ายูทำให้เขาเชื่อไม่ได้ มันก็ไม่ได้มีผลอะไร นึกออกปะ แล้วพี่เขาบอกว่าคุณบีพูดเหมือนเจ้าหน้าที่เลยอะ เพราะวันที่สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่พูดว่า มันจะมีสองแบบ ก็คือ คุณจะได้รับจดหมายสองแบบ แบบหนึ่งก็คืออนุมัติ หรืออีกแบบหนึ่งก็อาจจะปฏิเสธ ก็เขาก็ยังพูดแบบเนี้ย แบบก็เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนกันน่ะ ดังนั้นคุณก็ต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงในการที่เขาจะพิจารณาเรื่องของคุณนิดนึงว่ามันมีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ ดังนั้นเราไม่ได้มีคำตอบอะไรให้ แต่เราให้ food for thought หมายความว่าอาหารสมอง ให้คุณไปคิดเอาเองว่าโอเค เรื่องของคุณ คุณไม่ต้องมาบอกว่าแต่งจริง หรือแต่งไม่จริง รักจริง หรือรักไม่จริง แต่ใช้ common sense ที่บอกว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณ เพราะคนส่วนใหญ่จะเข้าข้างตัวเอง เรื่องของฉันถูก เรื่องของฉันใช่ เรื่องของฉัน ดีที่สุด ฉันไม่โกหกใครทั้งนั้น แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของคนอื่น มันไม่ใช่เรื่องของคุณ แล้วคุณลองฟังเรื่องเดียวกัน คุณคิดว่ามัน make sense หรือเปล่า นั่นคือคำตอบนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สี่ที่จะพูดวันนี้ มาถึงเรื่องที่ห้านะ เป็นเรื่องของพี่น้องชาวไทยชาวลาวเนี่ยนะคะ ที่เขาเป็น เอฟ ซี ฟังจากของเราเราจำรัฐไม่ได้แล้วเขาโทรมานะคะ ผู้หญิงเป็นคนไทยแล้วก็แต่งงานกับผู้ชายชาวลาวที่นี่นะคะ เขาบอกว่าน้องบี ขอปรึกษาเคสนิดนึงว่าพี่โดน ยู เอส ซี ไอ เอส ปฏิเสธใบเขียวมานะ เราก็บอกว่าอ้าวไปทำอีท่าไหนอ่ะ เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เราก็เลยเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวกับสามีของเขาที่เป็นคนไทยด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งสองคนมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แต่ปรากฏว่าอาจจะมาแล้วทะเลาะกันหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็แยกกันไป ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยก็ยังไม่ได้หย่ากับสามีคนไทย แล้วก็พยายามจะขอหย่ากับสามีเก่าที่เป็นคนไทย แต่สามีเก่าเขาก็ไม่ยอมนะคะ ผู้หญิงก็ไปเจอรักใหม่กับหนุ่มชาวลาวนะคะ แล้วก็เลย หนุ่มชาวลาวเขาก็ ไปแต่งงานให้โดยที่ทางผู้หญิงไม่ได้หย่า มันก็เท่ากับว่าเป็นการจดทะเบียนซ้อน ทีนี้ไปปรึกษากับใคร ไปปรึกษากับทนแนะนะคะ ซึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยไหนคุณบอกว่าคุณเป็น เอฟ ซี เราไง ไหนคุณบอกว่าคุณดู YouTube เรามาตั้งนานแล้วไง ทำไมคุณถึงยังคงไปปรึกษากับทนแนะล่ะ เขาก็บอกว่า ก็พี่ก็ไม่รู้ว่าว่าแบบก็ได้ยินที่คุณบีพูดนะว่าอย่าไปปรึกษาทนแนะ แต่ว่าทนแนะคนนี้เขาทำได้หมด เขาบอกว่าเขาทำเรื่องหย่าก็ได้ เขาทำเรื่องใบเขียวก็ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็น่าเชื่อถือก็เลยไป แล้วเราเองก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะเจอกับตัวเอง ซึ่งหลายคนก็เป็นอย่างนั้น หมายความว่าพอมาถึงเวลาจริงๆก็แบบว่ามันไม่ ฉันไม่โดนหรอก ไอ้เรื่องที่คุณบีเล่าเป็นเรื่องของคนอื่น แต่พอถึงตัวฉัน ฉันไม่โดนหรอก เขาก็ไม่ได้ว่าวันหนึ่งจะเป็นเขา ปรากฏว่า พอไปจดทะเบียนซ้อนปุ๊บ สิ่งที่ทนแนะแนะนำก็คือโอเค เดี๋ยวไปทำเรื่องหย่าให้ ไปทำเรื่องหย่าหลังจากที่จดทะเบียนซ้อนไปแล้วเนี่ย มันไม่ work that way อะท่านผู้ชม ทีนี้แล้วก็ไปทำเรื่องหย่าให้เสร็จก็ไปส่งเรื่องทำใบเขียวให้กับทางการ ทางการเขาก็ปฏิเสธมา เพราะคุณจดทะเบียนซ้อน ทีนี้เราก็บอก หนูขอดูเอกสารของพี่หน่อยได้ไหม เพราะพี่เขาบอกว่าทางทนแนะเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำเรื่องหย่าให้แล้ว แล้วเราก็บอกว่าเอาแล้วถ้าทำเรื่องหย่าให้แล้วเนี่ยมันจะถูกการปฏิเสธมาได้อย่างไรนะคะ เราก็เลยขออนุญาตขอดูเอกสาร เขาก็ส่งเอกสารมาให้ ปรากฏว่าเอกสารนั้นน่ะมันเป็นเอกสารของการยื่นเรื่องหย่า แต่ยังไม่ได้ยื่นนะคะ หรืออาจจะยื่นไปแล้ว เมื่อเราได้อ่าน เมื่อเราได้อ่านนะคะ หรืออาจจะยื่นไปแล้ว แต่ยังไม่ final จากศาล หมายถึงยังไม่มีลายเซ็นหรือว่าคำสั่งของผู้พิพากษาลงมาว่าให้หย่า เพราะการหย่าที่นี่ไม่เหมือนการหย่าที่เมืองไทยนะท่านผู้ชมที่ประเภทเดินกันไปจดทะเบียนหย่ากันที่อำเภอแล้วก็แบบ bye bye นี้ต้องยื่นเรื่องเข้าไปที่ศาล ศาลต้อง final ออกมาก่อน แล้วนั่นถึงจะเรียกว่าการหย่านั้นสิ้นสุด แต่ปรากฏว่าเอกสารที่ทางทนแนะทำให้ก็คือเป็นเอกสารที่กำลังจะยื่นเรื่องเข้าไป หรือยื่นไปแล้ว แต่ยังไม่มีลายเซ็นจากผู้พิพากษาและยังไม่สิ้นสุด ดังนั้นพอยื่นแค่นี้ปุ๊บ แล้วก็เอาไปยื่นใบเขียวต่อ มันก็ไม่ได้ มันก็ถูกแล้วอะนึกออกปะใครเขาจะไปให้ในเมื่อคุณจดทะเบียนกับผู้ชายพร้อมกันเป็นเวลาเอ่อพร้อมกันสองคนในเวลาเดียวกัน เราก็บอกว่าอ่ะพี่ลองคิดดูดิ แล้วนี่ไปจ่ายตังค์ให้เขาเท่าไหร่ ถ้าเราจำไม่ผิดเขาบอกว่าจ่ายไปประมาณ หกพัน เหรียญ เราก็บอกว่า เราก็ให้แนวทางการแก้ไขไปว่ามันจะต้องทำยังไง แต่เราไม่ทำให้ เราก็บอกว่าคุณไปหาทนายนะ แล้วคุณต้องไปหาทนายชนิดนี้ในการแก้เรื่องนี้ เราไปหาทนายอีกชนิดหนึ่งในการแก้อีกเรื่องหนึ่ง แล้วเราก็บอกเขาด้วยว่า ทนายที่ดี จะต้องไม่พูดว่าเคสพี่ง่าย easy แก้ไขได้ทำได้ ขอให้พี่ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะฟัง ถ้าทนายพูดว่าเคสนี้จะยากนะ that will be difficult นะ แล้วก็อาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือใช่ เพราะเคสพี่คือ mess up ไปเรียบร้อยแล้ว มัน mess up จากอีทนะตัวเนี้ยไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการแก้ไขมันจึงยาก เราจึงบอกกับพี่ผู้หญิงคนนี้ล่วงหน้าไว้ก่อนว่าเคสของคุณไม่ง่ายแล้วนะ ดังนั้นให้ถ้าเกิดไปเจอทนายที่พูดว่า oh easy เดี๋ยวแก้ไขให้แล้ว done เนี่ย ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันไม่ใช่นะคะ แล้วเราก็บอกเขาไปแบบนั้น แล้วเราก็บอกว่าให้คุณเข้าใจ เพราะอย่างที่เราอธิบายท่านผู้ชมฟังว่าตัวเราเองนะ เวลาใครมาพูดอะไรให้เราฟัง แล้วเขาบอกว่าหย่าแล้วแล้วทำไมไม่ได้อะไรประมาณนี้ เราแบบขอดูเอกสารก่อน ถึงได้บอกท่านผู้ชมไง เวลาใครพูดอะไรก็แล้วแต่ฟังหูไว้หูเลยนะ คุณอย่าเพิ่งเชื่อ จนกระทั่งคุณจะได้เห็นตัวจริงเสียงจริงหรือของจริงที่เขามา เพราะคุณเห็นคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งเขาไม่ได้โกหกคุณหรอก แต่เพียงแต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เรื่องของกฎหมาย นึกออกไหมคะ เช่นเดียวกับเร็วๆนี้ประมาณ week สอง week ที่แล้วก็มีอีกคนนึงทักมาจากแคลิฟอร์เนีย นะ บอกว่าเนี่ย ผมโดนตัดสินเคสว่าต้องไปขึ้นศาลหรือว่าโดนเนรเทศแล้วอะไรก็ว่ากันไปอ่ะ เราก็บอกว่าขอดูบัตร ขอดูใบที่คุณบอกว่าคุณโดนเนรเทศหน่อย เขาก็ปรากฏว่าเป็นการส่งเอกสารปฏิเสธเคสจาก ยู เอส ซี ไอ เอส มา ไม่ใช่ ไม่ใช่เอกสารของศาล เพราะเอกสารของศาลที่ศาลสั่งให้เนรเทศจะเป็นอีกใบหนึ่ง จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เราบอกคุณไม่ นี่มันไม่ใช่เอกสารตัวนั้น คือ คือเขาอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้ว แต่ แต่ส่งมาให้เราดูมันไม่ใช่ ดังนั้นถึงได้บอก ถึงได้บอกท่านผู้ชมว่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราฟังแค่ครึ่งเดียว ถ้าเราไม่เห็นตัวเอกสาร เราไม่เห็นตัวเคสอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่เชื่อ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือบางทีพอเอามาให้ดูปุ๊บ มันกลายเป็นเรื่องคนละเรื่อง มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ตรงปก ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าคุณจะได้เห็นจริงๆนะคะ เรื่องที่หกเป็นเรื่องของน้องที่เป็นนักกีฬาทีมชาติที่เราพูดถึงใน อี พี สองร้อยสามสิบเอ็ด นะนะคะ ว่าน้องไป ต่อวีซ่า คือเปลี่ยนวีซ่าจากท่องเที่ยวไปเป็นวีซ่าทำงานนะ แล้วก็ไปเจอทนายไทยคนหนึ่งอยู่มินนิโซตาหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าที่บอกว่า อ๋อ เคสเนี้ยทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำให้น้องเอ่อเสียโอกาสก็คือโดนปฏิเสธ แล้วก็กลายเป็นว่าอยู่เกินวีซ่าไป แต่ไม่ได้อยู่นาน พอน้องรู้ตัวว่าอยู่เกินวีซ่าก็รีบออกนอกประเทศทันทีเลย ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูเทปนั้นก็จะจำได้นะคะ อยู่ที่ อี พี สองสามหนึ่ง ทีนี้น้องก็ติดต่อขอความช่วยเหลือมา ซึ่งเราได้ได้ช่วยเหลือไป ไม่ก็ไม่ได้มากอ่ะ เป็นการให้ความช่วยเหลือนิดหน่อย แต่ว่าน้องก็ได้ไปขอวีซ่านะคะ ประเทศอื่น ก็คือไปที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วน้องก็เขียนมาบอกว่า ขอบคุณมากนะคะพี่ ได้รับชมแล้วขอบคุณที่ให้หนูเป็นเคสตัวอย่างไม่ให้คนอื่นต้องโดนแบบหนูนะคะ อันนี้น้องเขียนมา น้องเขียนมาขอบคุณนะคะ เพราะว่า ในเคสนั้นเราบอกน้องว่าเฮ้ยพี่ขอเป็นเคสกรณีตัวอย่างที่พูดถึงได้ไหมน้องบอกว่าได้นะคะ แล้วก็ เมื่อสองวันที่แล้วน้องเพิ่งจะติดต่อมาบอกว่าพี่หนูได้วีซ่าออสเตรเลียแล้วนะคะ ก็คือยินดีด้วยนะคะ ไปเริ่มต้นที่นั่น ไปเริ่มต้นทำงานที่นั่นนะคะ ก็ขอให้โชคดีแล้วก็ได้ทุกอย่างที่ ปรารถนานะ แต่ความโชคดีของน้องก็คือว่าพอน้องรู้ตัวว่าเรื่องไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยเขาออกนอกประเทศทันทีเลยนะ แต่ว่าเคสนั้นที่เขาโดนเนี่ยเขาโดนไป เจ็ดพันห้าร้อย ที่ที่นี่นะคะ แต่แต่วันนี้ก็คือฟ้าหลังฝนเขาโอเคแล้วเขาเขาเขาได้วีซ่าไปที่อื่นแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีใจด้วย ทีนี้มาเรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการกรอกเอกสาร สมัครใบเขียวที่เรียกว่า ไอ สี่แปดห้า นะ มีคำถามสองคำถามที่น้องหลายคนเขียนเข้ามานะคะ เพราะเขาบอกว่าทนายเนี่ยให้เขาโกหก นะคะ ก็คือคำถามแรกเขาถามว่า Have you ever worked in the United States without authorization คุณเคยทำงานในสหรัฐอเมริกาโดยที่ไม่มีใบอนุญาตหรือเปล่านะคะ เคสเนี้ยมันเป็นเคสของโรบินฮูดนะที่โดดวีซ่าแล้วนะคะ แล้วก็ไปแต่งงานกับคนอเมริกัน เขาบอกว่าในการกรอกข้อมูลมันจะถามว่า yes หรือ no ทนายบอกว่าให้เขียนไว้ให้เขียนว่า no ให้โกหกว่าไม่เคยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องถามย้ำว่าทำไมถึงไปโกหกอย่างนั้น เขาก็บอกว่าหนูก็ไม่ได้อยากหนูมาถามพี่ก่อนว่ามันควรจะใส่จะ say yes ไหม แล้วถ้า say yes จะเป็นอะไรหรือเปล่า กับคำถามที่สองถามว่า have you ever violated the terms or conditions of your non-immigrant status ก็คือคุณเคย violate ถ้าภาษาไทยจะแปลว่าคุณเคยฝ่าฝืนนะคะ กฎหรือว่า condition ของวีซ่าของคุณหรือเปล่า มันก็จะคำตอบมันก็คือจะมีให้ yes หรือ no นะ น้องก็บอกว่าทนายให้เขียนว่า no แล้วก็บอกว่าทำไมถึงเขียนว่า no ในเมื่อเราโดดวีซ่าไปแล้วก็คือเราฝ่าฝืนกฎที่เขาให้ เพราะถ้าคุณเป็นวีซ่า บี วัน บี ทู ก็คือวีซ่าท่องเที่ยว แล้วคุณมาโดดวีซ่า ก็คือคุณฝ่าฝืนกฎ อีกอันนึงก็คือคุณเป็นวีซ่านักเรียนสมมติมาแล้วไม่เรียนหนังสือ คุณโดดวีซ่านักเรียนโดดโรงเรียน ก็คือคุณฝ่าฝืนกฎ คุณก็ต้อง say yes สิ ถ้าถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ เราจะถามกลับเลยว่า แล้วอะไรเป็น ถ้าเกิดคุณ say no เราจะถามกลับเลยว่า ทำไมถึง say no แล้วมีหลักฐานอะไรที่โชว์ว่าคุณไม่ได้ violate หรือคุณไม่ได้ฝ่าฝืน คุณต่อวีซ่าเหรอ คุณต่อวีซ่าท่องเที่ยวเหรอ คุณต่อวีซ่านักเรียน หรือคุณไปโรงเรียนเพิ่มเติมเหรอ เอามาให้เราดู นี่คือสิ่งที่เราจะถาม หรือถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่เราจะถามอีกข้อนึงที่ถามว่าคุณเคยทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่า no ไม่เคย เหรอ แล้วคุณใช้ชีวิตอยู่ยังไง สมมุติคุณโดดวีซ่ามาแล้ว สิบ ปีอย่างเงี้ย ช่วง สิบ ปีไม่เคยแอบทำงานเลยไง เอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่าบ้าน เอาเงินที่ไหนจ่ายค่าบิล ค่าโน่นค่านี่ค่าโทรศัพท์ หรือที่บ้านคุณรวยมาก keep ส่งเงินมาให้คุณเสมอ ถ้ามีก็เอามาให้ดูเป็นหลักฐานว่าที่บ้านรวย ฉันอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องแอบทำงาน ฉันไม่เคยแอบเลย ฉันกู๊ดอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเคยโดดวีซ่าก็เขียนว่า yes ถ้าเคยแอบทำงานก็เขียนว่า yes แล้วมันก็ดีกว่า เพราะทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็เข้าใจว่าทุกคนอยู่ที่นี่มันต้องทำมาหากิน ในการจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบิลอยู่แล้วอะแล้วเขาก็จะไม่ได้ไล่คุณออก เพราะคุณพูดไปตามความเป็นจริง ทำไมทนายต้องไปบังคับให้คุณพูดในเรื่องโกหก ซึ่งมันทำให้แย่กว่าเดิม ซึ่งถ้าเกิดคุณไปเจอเจ้าหน้าที่ที่เขาถามแบบที่เราถาม คำถามของคุณก็คือคุณจะตอบเขาว่าอะไร มันก็เท่ากับคุณ lie คุณ lie รัฐบาล ถูกป่ะ คุณโกหกรัฐบาล ทางนั้นที่ดีก็คือแล้วจะโกหกทำไม ในเมื่อเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้น ก็บอกไปตามความเป็นจริงนะคะ เราก็ไม่เห็นว่าเขาจะว่าอะไร เพราะเราถือ เพราะเขาก็มีข้อกฎหมายที่เป็นข้อ exempt อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าทนายที่บอกให้คุณโกหก แปลว่าเขาไม่ดีนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ท่านผู้ชมอาทิตย์หน้ากลับมาใหม่นะคะ สำหรับวันนี้รักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ